สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำกุ้งอบวุ้นเส้นกันดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราซื้อหม้อมาละ อะไรมาทำกันเลยดีกว่า ทำง่ายๆนะครับ นี่เราใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยนะครับ ตั้งไฟ อ่อนๆไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ เนื้อหมูลงไปนะครับผม เรา ใช้หมูสามชั้นนะครับ เพราะมันจะได้มันจากหมูด้วยเนาะ ผัดหมูให้สุก แบบระดับหนึ่งก่อนนะฮะ แล้วก็เอาขิงแก่นะครับที่หั่นไว้ประมาณ ห้าหก แว่นเนาะ ลงไปผัด ให้กันนะครับ แต่ถ้าใครไม่ใช้หมูสามชั้นนะครับ จะใช้เบคอนหรือว่ามันหมูอย่างเดียวก็ได้ แต่ถ้าไม่ใส่เลยก็ใส่แค่น้ำมัน นะครับจบ แต่นี้ใส่ หมูเข้าไปเราก็จะได้กิน หมูสามชั้นด้วยนะครับ เออ ที่ขาดไม่ได้ กระเทียมนะครับ กระเทียมทุบประมาณ ห้าหกกีบนะครับ อืมกลิ่นหอมมาก แล้วก็ เราก็จะใช้ เม็ดเขาเรียกว่าอะไร พริกหอมนะครับพริกหอมกับ พริกไทยดำนะครับผม ตำแบบว่า ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ เดี๋ยวนี้สมัยใหม่ถ้าเขาไม่ใส่พริกหอมกันเขาก็จะใส่แค่ พริกไทยดำนะครับ อันนี้เราเอาแบบ สูตร ดั้งเดิมเลยดั้งเดิมจะใส่พริกหอม เรียบร้อยแล้วหมูเริ่มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา อ่าไว้นี้พักไว้นี้ก่อน ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ อันนี้นะครับเรามาทำ น้ำ เขาเรียกว่า น้ำปรุงรสนะครับ ง่ายๆ ไปตั้งไฟนะครับ ใส่น้ำเปล่านะครับผมอ่าเป็นหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสนะครับผม ใส่ไปเลยนะครับ ซอสหอย ประมาณสามช้อนนะครับผมซอสหอยนางรม ตอนนี้เราปรุงรสนะครับแล้วก็ อย่าลืมกับหมูเรานะ กลิ่นหอมขิงมากนะครับผม หมูก็ดีงามละโอเค ใกล้จะได้เวลาที่เรา จะใส่วุ้นเส้นแล้วนะครับผม เติมเกลือไปเติมน้ำตาลนะครับหนึ่งช้อน ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับสำหรับปรุงรสเนาะ ก็ แน่นอน ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อน นะครับ ซีอิ๊วขาวด้วยหนึ่งช้อนนะครับ เนี่ยเราต้องปรุงรสให้มัน มีรสเข้มข้นนะครับ เค็มๆหน่อยนะ อืม โอเคได้ที่ละ เราใส่ เหล้าจีนนะครับลงไปนิดหน่อยหนึ่งช้อนก็พอนะครับ เพื่อความหอม แล้วก็ได้เวลาแล้ว ใส่วุ้นเส้นนะครับ ในช่วงเวลาการอบวุ้นเส้น ส่วนกุ้งเนี่ยเดี๋ยวเราเอามา รวนกับ น้ำซอสนะครับ อืม นี่นะ ซอสของเรา น้ำซอสต้อง ได้ระดับนี้นะครับผม น้ำปรุงรส วุ้นเส้นเนี่ยเราก็ เอาให้มาโดนน้ำให้หมดนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง รู้แล้วว่าลืมอะไร ลืมซีอิ๊วดำนะครับสีจะได้ สวยงาม ไม่ต้องใส่เยอะนะครับซีอิ๊วดำ จริงๆเมื่อกี้ซีอิ๊วดำควรจะใส่ ใส่ในไอ้นี่ไปเลยนะครับผม ขออนุญาตนะครับ ขั้นตอนไปนิดนึงว่ายังได้อยู่ นี่นะครับ โอเค สีได้ละ เดี๋ยวเราจะ เร่งไฟนะครับในขั้นตอนสุดท้าย เพื่อให้ วุ้นเส้นมันดูดน้ำนะครับมันจะได้เหนียวนุ่ม เนาะ ปิดท้ายด้วยการ ใส่ผักนะครับ แต่ง แล้วก็อบอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับแค่นี้ก็ได้กุ้งอบวุ้นเส้นแล้ว น้ำมันงาเพิ่มไปนิดนึงนะครับเพื่อความหอม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ